ตอคู่รากเดินดีครับ สวยๆเลยนะครับผมคนดินดีฝีมือดีก็อาจจะได้ลูกภายในสองปีนะครับคนที่ดูแลยังไม่ค่อยเก่งอาจจะสองปีครึ่งนะครับเป็นพันหมอนทองนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผม ครับวันนี้ก็พามาดูไม้สวยๆไม้เข่งนะครับอายุสามปีกว่านะครับลำต้นขนาดแขนนะครับผมอันนี้จะเป็นตอคู่ทั้งหมดเลยนะครับราคาก็ปกติก็ เจ็ดพัน นะครับอันนี้เอา หกพัน บาทนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ครับดูแต่ละต้นนะครับใบใหญ่สมบูรณ์ แตกยอดดีนะครับ แต่ไม้ของผมนะกินน้ำเยอะนะครับวันหนึ่งลดอยู่ประมาณวันละร้อยลิตรนะครับหลังจากปลูกแล้ว วันแรกถ้าปลูกฝนไม่ตกดินเปียกดินแห้งนะครับลดประมาณสองร้อยลิตรนะครับวันแรก ครับ ยอดอ่อนสมบูรณ์ดีนะครับสวยมากนะครับผม มีแค่หกต้นนะครับ มีหกต้นนะครับความสูงสามเมตรสามเมตรห้าสิบนะครับโดยประมาณบางต้นก็เกือบสี่เมตรเลยนะครับผมสวนผมอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พี่นัทคะมีส่งแต่แบบรถเหมานะคะ
ใช่ครับเพราะว่าต้นใหญ่ต้นยาวครับส่งอย่างอื่นไม่สะดวกครับไม้จะเสียหายได้ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แค่หนึ่งต้นก็ออกค่ารถเองอย่างนี้ก็ส่งได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผมจะซื้อดินไปปลูกดินปลูกเราก็มีนะครับ